จะให้เธอจนกว่าเธอจะรับ บอกรักเธอจนกว่าเธอนั้นจะยอม เธอคือความสุขของฉัน ถ้าเธอไม่รับมันให้ฉันเริ่มต้นอีกกี่ครั้งก็พร้อม หากสุดท้าย
ให้ตามันหลอกกันไม่ได้ เขาว่าสายตามันเป็นสิ่งเดียวที่พูดแทนหัวใจ ฉันว่าสายตาเธอหลอกกันไม่ได้
หมดอยู่แล้วฉันเข้าใจและยอมรับแต่ฉันได้เพียงเป็นตัวเธอเสมอ ถึงแม้เป็นคนไม่ดี แต่ว่าก็มีหัวใจ เมื่อรักใคร ก็ทุ่มลงไปสุดตัว ใครทำให้เธอเสียใจ ก็คงต้องได้เจอกัน
ถ้าในตอนเช้าเธอตื่นขึ้นมา เธอจะมองเห็นอาหารมากมาย ที่ฉันจะเตรียมให้เธอผู้เดียว
จะมีใครใส่ใจตัวฉัน มีเธอที่ห่วงใยกันเรื่อยมา และเธอคนเดียวที่
อุ้ยเย็น สวัสดีค่ะแล้วค่ะที่ละครเพื่อน อ่ะ อธิบายไม่จบในคลิปตัวนี้เลยนะคะเพื่อนๆอันนี้ลองใช้เป็นครั้งแรก สาวๆไหนอยากลองใช้ด้วยนะคะ อันนี้ใช้จริงบอกต่อค่ะ อันนี้ พี่สาวแนะนำนะคะ เดี๋ยวนี้พี่สาวเข้ามาไม่กล้าออกกล้องเนาะ ไม่ เห็นไหมเนี่ย มีคนที่คนชอบพูดตลกนิดนึงนะ เพื่อนๆก็จะทาราเดี๋ยวมาดูนะคะ นี่ มันมีครีมหลายแบบนะใช้อยู่อ่านอย.ด้วยนะคะ เตือนและแนะนำในช่องยูทูบช่องทารา .com ค่ะเป็นพนักงานเด็กจิ๋วค่ะ ยูทูบเบอร์ไปแนวข้อสอบเกี่ยวกับทาง YouTube ด้วยนะคะ แจ้งไว้ก่อนนะคะ แจ้งแล้ว ทีมงานอย่าลืมมาเตรียมตัวอ่านหนังสือ ในทำอันนี้ไม่ได้ทำแบบขอรองออะไรอย่างนี้นะคะ จะให้ เขียนใบคำถาม จะมีคำถามให้ และมีเกมจับฉลากที่ทุกพี่ไม่เคยเล่นให้มาเย็นนี้เนาะ เรื่องถ่ายของงานบัญชีอะไม่ได้ซื้อมานะ พอดีที่โรงเรียนห้ามเอาของไปเนาะไม่งั้นโดนยึด แน่ๆค่ะ ที่นี้โหด โหดสุดๆเลยค่ะ แต่ที่เรียนก็อาจจะโหดมากกว่า เพราะโดนกินมาเพชรบ่อยๆ ขอให้พี่มันชัยมาดูด้วยนะคะ เพราะว่า เขาคือเป็นคนที่พี่รักมากที่สุดในโลกเลย และดูแลเขาตั้งแต่เด็กเหมือนเป็นพ่อคนหนึ่ง เรียกเขาว่าป้าป๋า มาตั้งแต่เด็ก ตอนโตยังเรียกอยู่ไม่รู้จะเรียกยังไง ความสนอายของพี่เนี่ยแหละ เพราะพี่ไม่ค่อยสวยมากอะไรขนาดนั้น แต่ธรรมชาติแต่งหน้าบางๆเนี่ยแหละค่ะ เดี๋ยวนม เดี๋ยวรอคลิปต่อไปเดี๋ยวจะโปรโมทให้นะคะ คนไหนที่ทำ ทีมงานคะที่ฟันในคลิปนี้ด้วยนะคะ ขอเตือนเลยค่ะ ถ้าเป็นทีมงานของพี่อ้อมนะ ห้ามถ่ายพวกยาเสพติดไม่งั้นมีบทลงโทษ บทลงโทษคือให้กินมาม่าเผ็ด เหมือนของพี่วันชัยนะคะ หรือพี่โหน่เนาะ เนี่ยด่าดูเนาะ อะไรแบบนี้ เขาทำงานที่ ตรงโรงงานใหม่ตรงแถวบ้านเพื่อนพี่ เนาะ เส้นโค้งแถวบ้านอาร์ตอะไรแบบนี้แหละค่ะ จำชื่อไม่ได้โรงงานนั้นเป็นโรงงานอะไร แต่ก็อยากไปทำอ่ะ ก็อยากดูแลใกล้อยากดูแลเขาใกล้ๆชิดประมาณนี้ พี่ก็รอจนกว่าลูกพี่จะออกมา ชื่อน้องฝากรักนะคะเพื่อน ลูกผู้ชายเนาะ ได้บุตรผู้ชายก็โอเค พี่พยายามเลี้ยงดูลูกให้ดีที่สุดเลย รอเรียนจบม.6 ก่อน รอทำข้อสอบเรียนให้ผ่าน แล้วอย่าลืมมาซื้อลองใช้ ในคลิปนี้นะคะช่อง ธาราเทีย ช่องธาราเทียละครใช้จริงค่ะ ขาวใสเปล่งปลั่ง ดูมีออร่า จุดใจ หนุ่มๆได้เลยค่ะ และพวกกลุ่มโจรที่ออกไปจากหมู่บ้านนี้ ที่มาทำร้ายรุ่นพี่ หรือรุ่นน้องในหมู่โรงเรียนวัดเกาะจันทาราม ช่วยหยุดเถิด อันนี้คือคำขอร้อง คำประโยคขอร้องหรือ ประโยคคำสั่งนั่นเองค่ะ อย่าลืมลองใช้ด้วยนะคะ เดี๋ยว แป๊บนึงจะให้ดูเลคเชอร์ที่พี่ทำจากโรงเรียน นี่นะคะ ที่เราตัดแล้ว อย่าลืม ทุกคนชอบทำที่ไหนละคร พอดีขอโทษนะคะ เสียงแหบพอดีไม่สบายตั้งแต่ วันอาทิตย์วันก่อนแล้วนะคะ ที่ลงคลิปเขาก่อนเนาะนะ ขายแข็งใสนะคะ อย่าลืมมา แวะมาชิมด้วยนะคะอย่าลืมลิ้มลองด้วยนะคะ ขายถ้วยละ10 บาทนะคะ เดี๋ยวต่อไปจะมีขายลูกชิ้นปิ้งหรือเกี๊ยวทอดอะไรประมาณนี้นะคะ ช่วงปิดเทอมหาได้นะคะ อาทิตย์นี้จะมี ถ่ายคลิปเกี่ยวกับทดสอบ มีแบบทดสอบให้กับทีมงานที่คัดเลือกมาทั้งหมด 5 คนนะคะ ในหมู่โรงเรียนวัดเกาะจันทารามเนาะเป็นรุ่นพี่ รุ่นใหญ่เลยนะคะว่า เดี๋ยวรอคัดเลือกจะมีทีมงานหญิงที่หลังนะคะ จะมี ใบคำถามให้กับผู้รุ่นพี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราจะรายงานชื่อ นี่แจ้งในทางเพจ Facebook ช่อง Facebook 10ไอ้ นะคะ ถูกเรียนไปนิดนึงขอทานอภัยด้วยนะคะ เนาะ และทีมงานทุกคนอย่าลืมมาในตามนัดหมายเย็นนี้นะคะ จะทำให้ทำข้อสอบเย็นนี้นะคะ เพื่อนๆและอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ในคลิปนี้ด้วยนะคะ อันนี้จะมีใบความรู้ไว้ให้นะคะเพื่อน ในการกฎเกณฑ์ในการทำงาน YouTube และอ่านกฎให้ดีที่สุดด้วยนะคะ อาทิตย์นี้พี่อ้อมมีสอบอะไรแบบนี้เนาะ เวลาว่างเวลาพี่อ้อม มาหยุดเรียนพี่ก็จะเวลาว่างถ่าย YouTube นี่แหละค่ะ นะคะ เดี๋ยวจะรายงานบอกชื่อให้ นี่อันนี้จำชื่อได้นะ นี่นายคนที่หนึ่งก็คือนายวันชัย แลเจริญ ชื่อพี่หนวดนะคะ รับทราบนะคะ มาตามนัดหมายเย็นนี้ตอน 6:50 น.นะคะ แล้วมาซื้อของกับแก้มกันเองนะคะ เดี๋ยวจะทำเมนูไว้ให้กับกินของกับแก้มให้ด้วยนะคะ ต่อไปพี่แชมป์ จำชื่อจริงเขาไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเขาบอกอายุคนแรกให้ประมาณ28หรือ30ฝ่าอะไรประมาณนี้นะคะ แต่พี่ก็จะเป็นหัวหน้า ช่องคลิปยูทูบเบอร์ไอช่องภาระสีระดับของเขาคือเป็นเจ้าของ ช่องนะคะเพื่อน วันนี้ จะจัดเกมสำหรับคำถามที่ผู้พี่ชอบเล่นกันนะคะ ต่อไปคนที่สอง พี่ลูนพี่บอลลูนเนาะ หรือเสี่ยลูนนั่นเองหรือ อีกคนนึงที่เป็น พี่หนูคือ เสี่ยโหนเนาะ เขาคือคนรักของพี่เนาะอะไรอย่างนี้ได้นะคะ แต่พวกพี่อย่าลืมไปดูกันนะคะคนที่ ได้แจ้งไปแล้วเนาะ และอย่าลืมมาในนัดหมายเสาร์นี้นะ พี่พงษ์ยังไม่ได้เลือกนะอะไรประมาณนี้พี่เพชรก็ยังไม่ว่างเนาะไม่ได้บอกชื่อรายชื่อให้ ต่อไป พี่ต้อม ก็ได้ เป็นทีมงานของหนูเหมือนกันอย่าลืมมาในนี้นะคะ ต่อไปคนที่5หมายเลข5พี่น้อย เพื่อนสนิทของพี่โหน่เนาะอะไรอย่างนี้นะพี่ เพื่อนของพี่นายวันชัยเจริญนะคะ และพี่ตุ๋นอย่าลืมมาดูด้วยนะคะพี่ตุ๋นพี่นายพี่บี อย่าลืมมาดูในคลิปนี้ด้วยนะคะ คนที่จะได้ไปทีมงานจะได้รางวัลดีเด่น จะได้คนที่ติดตามช่องในคุณของพี่อยู่ นะคะเพื่อน อธิบายผิดพลาดตรงไหนช่วยมาคอมเมนต์บอกด้วยนะคะ เดี๋ยวจะมีของ นี่ไม่ได้รับสปอนเซอร์อะไรนะคะ บอกจากจริงใช้จริงค่ะอันนี้เพิ่งใช้ในคืนแรกนี่ ทาครีมตอนคืนเดี๋ยวจะหยิบครีมให้ดู นี่ อันนี้เสียงแหบเสียงดูเหมือนผู้ชายนิดนึงนะ อันนี้เป็นครีมตัวใหม่หางจระเข้ ใส่มะเขือเทศนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้แต่จะอธิบาย วิธีการใช้ยังไงเนาะให้หน้าขาวใสสวยหยุดการแทนเราได้นะคะเพื่อนนี่ ตัดคลิปไปก่อนนะคะ